สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับวัฒนาฟาร์มนะครับบ้านหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่2ตัวนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้ามาสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาให้แน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้มีของงามฝากพี่น้องอยู่ 2ตัวเนาะ
ค่ะ เป็นสาวน้อยค่ะ
เป็นสาวน้อย2ตัว
ค่ะ
เอาตัวแรกก่อนเลยนะครับผมสาวน้อยตัวนี้มีชื่อป่ะครับนี่
ชื่อน้องเกสรค่ะ
น้องเกสรเป็นลูกสาวของพี่
เป็นลูกสาว9เจริญค่ะ เกิดจากแม่บ้านๆสูง140ค่ะ
แม่บ้านๆลูกแต่ว่าเป็นลูก9เจริญ
ค่ะ
นะครับจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้11เดือนค่ะ
11 เดือนสูงที่
119 20นี่แหละค่ะ
คือ119บวกเนาะ
ค่ะ
เบิ่งเอกสารของเพิ่นนะครับผม นี่คือกำหนดคลอด ไอ ตามนี้เนาะสิงหาเนาะ
กรกฎาค่ะ
กรกฎาเนาะพี่เนาะเพิ่นเขียนไว้กรกฎา
ค่ะ
นะครับผม64นะครับ11 เดือนหลอดชัดเจน
ค่ะ
นะครับสูง119ละ
ค่ะ
มาเบิ่งความงามของน้องเกสรกันนะครับผมเบิ่งหน้าตาหน้าเขาก่อนหน้าคมสวยเลยเนาะ
หน้าสวย
เป็นหน้าคมสวยหน้าสวยมากนะครับเขาเปิด นะครับดังคมปานฝรั่งพี่น้องครับเบิ่งเอา <laughs> สันดังเพิ่นคมคมดีขนาด
<laughs> ค่ะ
อ่องคอแข้งขาค่อยไม่ตำหนิเนาะพี่เนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับเบิ่งลำตัวเพิ่นเพิ่นก็จะได้ความยาวนะครับนี่ลำตัวยาว
ตัวยาวค่ะ ใช่
นะครับลำตัวยาวดี นะครับพอได้อายุของเพิ่นนี่ความสูงก็จะขึ้นอีกความยาวก็มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบิ่งคอเพิ่น หัวโหนกนะครับหัวโหนกนู่นนี่คอหนาดี
คอหนาค่ะ
นะครับมีขวนดีนะครับผมเบิ่งเอา นะครับนี่หลังกว้างเนาะ
ค่ะ
กกหางพุ่มหาง
ฝันดีค่ะ
น มใหญ่ๆเลยครับนมสีเต่าเม็ดใหญ่ๆเลย
ค่ะ
นะครับหางเลยขานะครับเบิ่งเอานี่ เบิ่งรอบๆกัน เนื้อหนังเต็ม
คอมาดีค่ะนี่หนา
นี่คอเป็นย่นเป็นย่นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มักแต่หนาพี่น้องครับหนาสวยนะครับเป็นหนาสวยสาวสวยเลย
ค่ะ
หนาคมดี สำหรับน้องเกสร ลูกสาวก็เจริญไว้11 เดือน
ค่ะ
นะครับสูง119บวก10เปิดราคาได้พี่
เปิดราคา 65,000 บาทค่ะ
65,000ราคานี่ต่อรองกันไหนเนาะ
ต่อได้ค่ะ
มือใหม่ก็เอาไปเลี้ยงได้นะครับเนี่ยไป พัฒนากันนะครับเพราะว่า
ติดงานประกวดเลยไม่ได้เปิด
ไม่ได้ติดงานประกวดไม่ได้เปิดนั่งไม่ได้ก็เอาคัดงามมาให้พี่น้อง นะครับไปพัฒนาต่อนะครับเพิ่นก็สิได้เรื่องความยาวพี่น้องครับนี่เพิ่นเป็นควายที่ยาวแล้วก็หนาสวย ท้ายเพิ่นก็มาดี
คอมาดีชอบคอ
เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นอีกเนาะ
<laughs> ใช่
นะครับควาย คอย่นนี่เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่นมีความ
พันธุกรรมมาดีอยู่ค่ะ อกมะพร้าวก็ดีอยู่
คือ แม่เพิ่นก็สูง140อยู่
ค่ะ
นะครับน่าจะเกินแม่อยู่ นะครับผมเอาผู้ที่ว่าอยากได้นะครับ65,000นะครับสาวสวยตัวนี้บอกเบอร์พี่น้องนี่พี่
084ค่ะ290 2838ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับเปิดตัวแรกไว้สวยๆเลยนะครับ65,000ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งครับตัวที่2กันอันนี้ก็เป็นแม่สาวกันเนาะ
ค่ะ
ควายสาวนะครับมีซื้อป่ะครับนี่พี่
สาวน้อยฟันน้ำนม ชื่อน้องซ่อนกลิ่นค่ะ
น้องซ่อนกินเป็นลูกสาวของใครครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกสาวเทพบุตร101ค่ะ
ลูกสาวเจ้าเทพบุตรเนาะ
ค่ะ ป
นี่ครับผีม
4-5 เดือนเนี่ยค่ะ
ไอ้จักเดือนก็พี่
ปี 4 เดือน 5 เดือนเนี่ยแหละค่ะ
ปี4 เดือนผสมจริงมากป่ะพี่
ค่ะ
ผสมจริงเทพบุตรนะครับเทพบุตรเป็นสายเก้าเจริญกันนะครับพ่อเก้าเจริญ
ใช่
แม่สายเพชรอุดร
ค่ะ
นะครับผมสูงที่
129 30ค่ะวัดดีๆก็ได้อยู่130
129บวกเนาะ
ค่ะ
นะครับผมปี4 เดือน
ค่ะ
ฟันนมอยู่
อยู่ค่ะ
นะครับผมหน้าตาหน้าเขาเพิ่น
ดีค่ะ
นะครับหน้าเขาเปิดเนาะ
ค่ะ
หน้าเขาเปิด นะครับตาแต้มแก้มจับอ่องคอเล็บดีบุ้ยตำหนิเนาะ
ค่ะ
เอาขวางลำตัวให้พี่น้องเบิ้งพี่ ให้พี่น้องเบิ้งลำตัวกันนะครับผม เบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นนะครับอ้างดีครับเบิ้งเอาครับนี่ โครงสร้างเอาไปพัฒนากันได้นะครับเบิ้ง ลำตัวเพิ่นนะครับ
คอดีค่ะหนา
คอกันหนาขึ้นกันอ่างใหญ่ เอาเบิ้งท้ายเพิ่นก่อน กกหางพุ่มหางประกันวันนี้ทุกตัวนะพี่เนาะ
ค่ะประกันค่ะ
นะครับผมนมสีเต่าเนาะ
ค่ะ
นะครับเบิ้งรอบๆกัน เพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาต่อ นะครับสำหรับน้องซ่อนกินลูกสาวเทพบุตร
ค่ะ
เกิดจากการผสมจริง
ค่ะ
นะครับผมสิเปิดราคาได้พี่
เปิดราคาไว้ 75,000ค่ะ ค่ะ
75,000ราคานี่ต่อได้อีก
ต่อได้ค่ะ
ขันเมาแพ็คคู่กับสีรถให้อีก
ลดได้ค่ะ
นะครับ
มาถูกก็ขายถูกอะค่ะมาราคาแรงนิดก็แรงนิด <laughs> แล้วแต่
<laughs> กำเงินมาแสน ต้นๆนะครับเอาไป2ตัวเลย
มันอยู่ที่จังหวะด้วยอะค่ะ
นะครับตัวนี้ก็เป็นเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับนี่ผู้ใดที่ว่า
ใช่ถ้าจังหวะดีก็ได้ดีๆมาอยู่
ทุนหน่อยๆนะครับผมเอาไปเลี้ยงได้เลยเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นถือว่าเอาไปพัฒนากันได้เพราะว่ากระดูกนะครับมี
อกมะพร้าวก็ดีอยู่
ความใหญ่อยู่นะครับผม
ค่ะ
อ่างเพิ่นก็ดีนะครับนี่หน้าตาหน้าเขาเพิ่น ผู้ที่ว่าอยากได้ตัวนี้นะครับ75,000นะพี่เนาะ
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้มีรถส่งให้
มีค่ะมี
นะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้นะครับเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ เมื่อนี้เปิด2ตัว
ค่ะ
นะครับผมอยู่ในคอกก็มีอยู่
มีค่ะไอ้
แม่ลูกก็มี
อ้วนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
สูงเท่าไหร่พี่เนี่ย140
145ค่ะ
แม่ลูก145ลูกตัวผู้เนาะ
45 46ค่ะ
ลูกตัวผู้
เริ่มท้องใหญ่แล้ว <laughs> เผือกนี่ประกวดได้
อันนี้ในเผือกเอียงนะพี่
รางวัลชมเชยมาค่ะหนองบัว
เป็นสาวบ่พี่
ค่ะ
สาวจูเนียร์
สาวจูเนียร์
เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้ก็ค่อยเขามาเบิ่งกัน
ไอ้เจ้ากล้องเขารอบนี้ได้ที่5
นะครับผม
หนองบัว
ไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์ไปก่อนพี่
084ค่ะ2902838ค่ะ
นะครับของพี่เจี๊ยบนะครับวัฒนาฟาร์มมันนี่เปิดอยู่2ตัว
ค่ะ
นะครับ65,000เนาะกับ 75,000อันนี้แม่พันธุ์ใหญ่ๆนี่เก็บไว้เป็นแม่แม่หลัก
ค่ะ ค่ะ เก็บไว้ค่ะ ลูกบิ๊กอุทัย
ลูกบิวไทยโอ้โหใหญ่เลย
2 เดือนหน่อยๆแล้ว
นะครับลูกสาวพี่ลูกชาย
ใช่ลูกสาวค่ะ
โอ้ลูกสาวนะครับ
ตัวนี้น่าจะปีหน้าแหละ
เอาไว้ลงปีหน้าเนาะ
<laughs> ลงปีหน้า
มาดีอยู่
มาดีค่ะ
นะครับแล้วก็เจ้ากล้องจูเนียร์
นี่ก็เตรียมตัวจะไปพิษณุโลกค่ะวันที่14นี้
นี่ครับผมเริ่มเป็นบ้าวแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว
สักปีเท่าไหร่พี่เนี่ย
<laughs> ปี5 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ
ปี5 เดือนเนาะ
ค่ะ
นะครับผม
หน้าขึ้นหลายตัวนี้
เพิ่นก็จะได้เรื่องเนื้อล้วนๆเนาะเนื้อใหญ่เนื้อหนา
ค่ะ
นะครับหน้าตาเบิ่งเอาตาฮักนะครับเนี่ยตาล่อเหลา เจ้ากล้องจูเนียร์นะผู้ใดที่ว่าอยากเข้ามาเบิ่งก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้
ได้ค่ะ
นะครับแต่ว่ามื้อนี้ที่ว่าเอามาแบ่งให้พี่น้องก็ มีน้องเกสร
กับน้องซ่อนกลิ่นค่ะ
กับน้องซ่อนจิน
ค่ะ
65,000กับ 75,000เอาต่อรองกันได้ทุกตัว
75,000ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ FC
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดี กสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ